สวัสดีครับ ผมชื่อไครุลอันวาแวโม ชั้นป สามทับสอง เลขที่สิบสอง วันนี้จะมาสรุปเรื่อง การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ดวงดวงอาทิตย์จะมองเห็นชัดเจนในเวลากลางวัน และจะมองเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางคืน ดวงอาทิตย์จะขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่ง และตกขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง ความสำคัญของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะบอกถึงเวลา และทิศทางได้ เช่น เวลากลางวัน เวลาเที่ยง เวลากลางคืน และทิศตะวันออก ตก ใต้ เหนือ ได้ ขอบคุณครับ